โอ้ยพี่น้อง
สู่
มาฟังล่ำบนส่วนส่วน
ค น
ตะไลกับจูดพ่อตะไลปะเนี่ย แต่ว่าจูดตะไลมันกันนะ
โอ้ย น้อง จังหวะนั้น ที่พันตุงลุงปังนิทิตังปฏิตังเจยไว้พร ทาน ท่านผู้บริจาคทานลืมแต่สุมใหญ่เท่าจนถึงสาวน้องถึงเบาอีกลุงป่า ปู่ย่าตาพ่อตูนคุณน้องกะแลหนูอีกกับผู้ปันรู้ทุกทุกทานเสมอกันทั้งกำนันและทานหอนผู้นำทางบ้าน
บางเป็นอ่ะเสียงของไฟเสียงของไฟเนี่ยเสียงของไฟ
ราชการสูงความรู้คุณครูและตำรวจทั้งนักบวชนักร้องดอกคุณน้องหมู่นักเรียน
เสียงของกันว่า
หมูเป็นเมาเบื่อน้ำบริจงก่อยคอยมีความสุขกระทุกอย่ามีมา ตอง ลาละเดือลาละเดือไทยบ้านสุขสำลังพวกพ่อแม่ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ลาละเดือพี่น้องที่ลงแล้ว ละโยม
เอาเบาเบาเลยหน่อยท่านเศร้าบาทให้พ่อได้เป็นมัน เบาเลยหน่อยท่านเศร้าบาทให้พ่อ
เออกันจะท่านไปแล้วตายไปอย่าได้เกิด
เอา
ให้เตลิดขึ้นฟ้าเมืองคุณสู่สวรรค์
โอ้ โอ้
อย่าได้เกิดอย่ามาเกิดเมืองมนุษย์มันยาก
นี่ไปเกิด
เกิดที่สวรรค์
สวรรค์